วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมเอ AT clover นะผมวันนี้จะมาสอนหาผ้าคลุมนะครับผมผ้าคลุม <coughs> หนวดขาวนะครับผมกับดาบสมอเรือนะครับผม มันน่าจะมีคนได้มาเยอะแล้วแหละผมคน คลิปนี้คงไม่มีคนดูอะ คนเขาทำกันเยอะมากแล้วนะผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำแบบนี้เลยนะผมก็คือวิธีในการหาผ้าคลุมหนวดขาวเนี่ยให้เรามาที่เกาะนี้เลยนะผม เกาะที่บ้านหลังคาหลายสีนะครับผมให้เรามาที่เกาะนี้เลยนะผม เราจะเจอเบคอนใส่ชุดโซโลนะครับผมที่ นั่นแหละ แล้วก็จะเข้ามาตรงนี้นะผมที่บ้าน หลังคาสี น้ำตาลนะครับผมให้เราเข้ามาปุ๊บ <coughs> มันจะมีNPC ขายอยู่นะให้เรากดซื้อมาแล้วเราก็จะได้ผ้าคลุมมาเลยนะผมโอเค ต่อไปวิธีการหาสมอเรือนะผมก็คืออย่างแรกเลยให้เราไปที่เกาะเห็ดนะครับผม <coughs> ให้เราไปที่เกาะเห็ดเลยนะครับผมไปเลยนะครับผมนะครับเอามาเลย นี่ ให้ตามมาเลยนะครับผมนะครับ พอเรามาถึงเกาะเห็ดครับ ให้เราไปที่ <coughs> น้ำนะครับผม ตรงท่าน้ำอ่ะ มันจะมี NPC นั่งเรืออยู่นะครับผมให้เรากดคลิกไปครับผม เดี๋ยว มันจะมี NPC อยู่นะครับผมนะครับ NPC มันจะนั่งเรืออย่างเงี้ยอ้าว เอาแล้วกูกดซื้อทำไมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะได้เป็นกล่องนี้มาถ้าเรากดซื้อนะครับผมโอเคพอเรากดใช้ไปนะผมเราก็จะได้ดาบสมอเรือเลยนะวันนี้ครับ skill Z นะครับผม เป็นการปล่อย เหมือนจะเป็นการปล่อยสมอเรือไปหรือเปล่าเหมือนเป็นการปล่อยอะไรไม่รู้เป็นสนิมอ่ะ อันนี้นะผมก็ นั่นแหละ คลิปนี้ขออนุญาตไม่ตัดต่อแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะผมก็บ๊ายบาย ปิดคลิปดิ